เมื่อสาวน้อยที่ป่วยเป็นโรคออทิสติก แถมยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนัง Star Trek อยู่มาวันหนึ่งเธอตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เพื่อเดินทางไปส่งบทหนังที่เธอเขียนขึ้นมาเอง สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel สำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Please Stand By เนิร์ดแล้วไง มีหัวใจนะเว้ย หนังเรื่องนี้จะทำให้คุณอบอุ่นหัวใจขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับสาวน้อยเวนดี้สาวเนิร์ดออทิสติกที่มีปัญหาการเข้าสังคม แต่สิ่งที่เธอชื่นชอบนั้นก็คือ Star Trek ถามอะไรเธอรู้หมดเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ จากนั้นเราก็จะพบกับสกอตตี้สาวที่เป็นหัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือดำรงชีพแห่งนี้ ที่รวบรวมเหล่าผู้พิการและผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาอาศัยอยู่ด้วยกัน และหนึ่งในนั้นก็คือสาวเวนดี้นั่นเอง ในแต่ละวันกิจวัตรของเวนดี้ก็แทบจะเหมือนเดิมทุกวัน เธอจะตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว เดินออกจากบ้านไปสุดที่ถนนมาร์เก็ตซึ่งเธอถูกสั่งห้ามไม่ให้ข้ามถนนเส้นนี้ไป และเธอก็จะมาทำงานพิเศษที่ร้านซินเนมอน หลังจากกลับมาเธอก็จะพาไอพีชเจ้าหมาน้อยของเธอไปเดินเล่น ตกเย็นก็จะมานั่งดูซีรีส์ Star Trek เรื่องโปรด และนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของเธอ จากนั้นเราก็จะได้พบกับออเดรพี่สาวของเวนดี้และครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ของเธอ คืนนั้นเราก็จะเห็นว่าเวนดี้นั้นมานั่งดูทีวี ซึ่งได้มีการประกาศรับการแข่งขันเขียนบท Star Trek ซึ่งดูเหมือนว่าเวนดี้ก็ตั้งใจที่จะส่งเข้าประกวด วันต่อมาเวนดี้ก็มาทำงานพิเศษตามปกติ แต่ดูเหมือนไอ้หนุ่มนีโม่เพื่อนร่วมงานของเธอ จะทำซีดีเพลงมาให้เธอเพราะดูเหมือนเขาจะแอบชอบเธออยู่ จากนั้นเราก็จะเห็นว่าสกอตตี้ได้รับสายจากโรงเรียนของลูกชายเธอ บอกว่าลูกชายเธอนั้นโดดเรียนไม่ไปโรงเรียนอีกแล้ว เธอก็เลยไปรับเขามาอยู่ด้วยที่ศูนย์ดูแล ตัดกลับมาที่เวนดี้ระหว่างที่เธอนั้นนั่งพักก็มีไอ้สองหนุ่มเนิร์ดที่ทำงานอยู่ที่ร้าน Dairy Queen มาท้าให้เวนดี้นั้นตอบคำถามเกี่ยวกับ Star Trek ซึ่งมันถามอะไรเธอเธอก็ตอบได้ทำให้พวกมันนั้นโดนแดกตังไปหลายบาท เย็นนั้นเวนดี้เขียนบทหนังเสร็จก็เอามาให้สกอตตี้อ่าน วันต่อมาเป็นวันครบกำหนดที่เวนดี้จะได้กลับไปอยู่บ้าน ออเดย์ก็เดินทางมาหาน้องสาวของเธอ เวนดี้ก็อวดพี่สาวเธอว่าเธอเขียนบทหนัง Star Trek ส่งเข้าประกวด ถ้าเธอชนะเธอก็จะได้เงิน100,000เหรียญและกลับไปอยู่บ้านช่วยพี่เลี้ยงลูก อีกทั้งตอนนี้เธอก็มีงานทำแล้วพี่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง แต่แล้วออเดย์กลับบอกว่าเธอยังกลับไปอยู่บ้านไม่ได้ทำให้เวนดี้เกิดอาละวาดจนสกอตตี้ต้องเข้ามาห้าม ออเดย์ก็เสียใจวิ่งไปร้องไห้บนรถที่ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้ กลางดึกคืนนั้นเวนดี้ก็ตื่นมาร้องไห้ เพราะเธอต้องการเอาบทหนังไปส่งที่ไปรษณีย์แต่ดูเหมือนว่าถึงแม้จะส่งตอนนี้ก็ไม่ทันหมดเขตซะแล้ว คืนนั้นเธอจึงวางแผนสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน นั่นก็คือการออกเดินทางไกลด้วยตัวของเธอเอง เมื่อได้เวลาเช้าเวนดี้เก็บกระเป๋าและแอบออกจากบ้าน ไอพีทหมาน้อยชิวาว่าก็เดินตามเธอมา เธอไล่มันกลับบ้านมันก็ไม่ยอมไป เธอจึงต้องเอามันมาด้วย เธอไล่ถามรถบัสว่ามีคันไหนจะพาเธอไป LA ได้บ้าง จนเจอคนขับใจดีบอกให้เธอไปที่สถานี แต่ติดอยู่ที่เธอต้องข้ามถนนมาร์เก็ตถนนที่เธอถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินข้ามเอง แต่แล้วเธอก็รวบรวมความกล้าและเดินข้ามไป พอมาถึงเธอก็มาเจอกับรถบัสที่จะไปที่ลอสแองเจลิสขึ้นมาบนรถเธอก็เจอกับอีป้าคนขับหน้าโหดแถมรถคันนี้ยังห้ามเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นมาอีกด้วยอีป้าก็ไล่ให้เวนดี้นั้นไปซื้อตั๋วบอกไม่มีตั๋วก็ไปไม่ได้นะอีหนูเธอก็เลยต้องไปซื้อตั๋วจากนั้นก็กลับขึ้นมาบนรถโดยแอบเอาอีหมาพีทขึ้นมาด้วยตอนนั้นสกอตตี้มาถึงสถานดูแลก็รู้แล้วว่าเวนดี้นั้นหายตัวไประหว่างทางเจ้าหมาน้อยที่เธอเอามาด้วยก็เริ่มเห่าไม่หยุดเธอก็รู้ทันทีว่ามันปวดฉี่เธอก็เลยรวบรวมความกล้าไปถามป้าคนขับหน้าโหดบอกว่าคุณป้าจอดรถแป๊บเพื่อนฉันปวดฉี่ป้าก็บอกห้องน้ำในรถมันเสียรออีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวจะถึงปลายหน้าเวนดี้ก็บอกได้ค่ะขอบคุณแต่หันไปก็ไม่ทันแล้วอีหมาน้อยมันแอบกระโดดลงมาจากกระเป๋าแล้วก็วิ่งมาข้างหน้ายกขาเยี่ยวแม่งเลยเธอก็เลยโดนจับได้ว่าเอาหมาขึ้นรถอีป้าหน้าโหดก็เลยไล่เธอกับหมาลงกลางทางตอนนั้นสกอตตี้ก็ตัดสินใจโทรไปหาออเดย์และบอกข่าวร้ายเรื่องที่ว่าตอนนี้เวนดี้นั้นหายตัวไปเวนดี้ก็เดินต่อมาพร้อมกับไอ้เจ้าหมาน้อยและได้มาเจอกับร้านค้าข้างทางที่ปิดอยู่เธอก็ต้องไปเอาน้ำจากสายยางมาให้หมาน้อยมันกินตอนนั้นเธอก็ไปเจอกับสาวคนหนึ่งที่กำลังนั่งเลี้ยงลูกอยู่สาวคนนั้นก็ชวนเวนดี้มานั่งข้างๆแล้วก็ถามว่าเวนดี้จะไปไหนเวนดี้ก็บอกว่าเธอนั้นจะไป LA สาวคนนั้นก็บอกงั้นมาด้วยกันสิฉันก็จะไปเหมือนกันเวนดี้ก็บอกว่าดีเลยเดี๋ยวเธอจะขอไปกรอกน้ำใส่ขวดก่อนระหว่างที่เวนดี้ไปกรอกน้ำอีสาวนางนั้นก็ค้นกระเป๋าเธอแล้วก็ขโมยเงินของเธอไปไปให้อีผัวจอมแสบพอเวนดี้เดินกลับมาและกำลังจะขึ้นรถมันก็มากระชาก iPod ของเธอออกไปจากคอเวนดี้ตะโกนร้องบอกให้เอาสมุดโน้ตเธอคืนมาอีสาวนางนั้นก็โยนสมุดโน้ตของเธอกลับมาให้แล้วก็รีบขึ้นรถหนีไปกับผัวเวนดี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเดินต่อไปฝ่าฟันกับเสียงดังจากบรรยากาศรอบข้างก็เพราะว่าตอนนี้เธอไม่มี iPod ไว้คอยฟังเพลงแล้วตอนนั้นเวนดี้เดินมาเจอตู้โทรศัพท์เธอหยิบบัตรใบหนึ่งขึ้นมาที่บอกว่าถ้าหลงทางก็ให้โทรหา 911 แต่แล้วตอนนั้นเธอก็เห็นรูปของรูบี้หลานชายเธอเวนดี้ตัดสินใจโยนนามบัตรนั้นทิ้งและเลือกที่จะทำเป้าหมายของเธอให้สำเร็จเวนดี้เดินต่อมามาแวะซื้อขนมที่ร้านมินิมาร์ทขณะที่ไอ้เจ้าของร้านมันกำลังจะโกงเงินค่าขนมเธอก็มีคุณป้าใจดีเข้ามาช่วยเธอไว้คุณป้าก็ได้ชวนให้เวนดี้เดินทางไปกับรถหมู่บ้านวัยเกษียณของเธอทางด้านออเดย์ตอนนี้ก็ตัดสินใจออกไปตามหาน้องด้วยตัวของเธอเองแต่แล้วคืนนั้นเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคุณลุงที่ขับรถให้หมู่บ้านวัยเกษียณก็เกิดหลับในจนรถเกิดอุบัติเหตุเวนดี้รู้สึกตัวอีกทีเธอถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตอนนั้นสกอตตี้ที่กำลังไล่โทรถามโรงพยาบาลต่างๆก็ได้รู้ว่าเวนดี้ประสบอุบัติเหตุและถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลนี้สกอตตี้รีบปลุกแซมและขับรถออกไประหว่างทางเธอก็ได้ส่งข้อความหาออเดย์ออเดย์ก็รีบขับรถไปที่นั่นเช้าวันต่อมาเวนดี้กำลังจะถูกส่งตัวไปที่อีกตึกหนึ่งแต่เธอก็บอกเธอไม่อยากไปเธอจะไปพาราเมาพิกเจอร์แล้วก็ถามว่าหมาของฉันอยู่ไหนแต่บุรุษพยาบาลก็ไม่ยอมจะย้ายเธอลูกเดียวตอนนั้นเวนดี้ก็เลยอ้างว่าเธอปวดฉี่ฉันจะฉี่เดี๋ยวนี้แล้วก็หายเข้าไปอยู่ในห้องน้ำตั้งนานไอ้บุรุษพยาบาลเอะใจก็เลยเปิดเข้าไปดูก็เห็นหน้าต่างถูกเปิดไว้มันก็รีบออกมาบอกทุกคนว่าเวนดี้กระโดดตึกหนีออกไปทุกคนก็รีบลงไปตามหาเธอแต่จริงๆแล้วเวนดี้นั้นแอบอยู่ในตู้พอทางสะดวกเธอก็รีบหนีออกมาหยิบข้าวของและไปเปลี่ยนชุดแต่ไม่เจอไอ้เจ้าหมาพีทเธอก็เลยต้องหนีเอาตัวรอดมาก่อนเธอวิ่งหนีออกมาทางบันไดหนีไฟ ตอนนั้นเธอก็เกิดวิ่งชนกับบุรุษพยาบาลจนบทหนังของเธอนั้นปลิวออกไป เวนดี้รีบวิ่งลงมาเก็บบทหนังของเธอที่ปลิวเกลื่อนอยู่เต็มพื้น แต่เธอยังเก็บไม่ทันเสร็จเธอก็โดนอีพวกพยาบาลวิ่งไล่ เวนดี้ก็ตัดสินใจรีบวิ่งหนีมาก่อน ไม่นานนักสกอตตี้และลูกชายของเธอก็มาถึงที่โรงพยาบาล แซมก็ได้เห็นบทหนังที่ตกอยู่เต็มพื้น และได้บอกแม่ของเขาว่านี่มันบทหนังของเวนดี้ หลังจากนั้นออเดย์ก็มาถึงที่โรงพยาบาล และได้รู้ว่าน้องสาวของเธอนั้นหนีออกไปอีกแล้ว ตำรวจก็บอกว่าพวกเขากำลังนำกำลังค้นหาตัวเธอ เวนดี้หนีมาได้แต่เธอก็มานั่งร้องไห้เพราะบทหนังของเธอนั้นปลิวไปหมด เธออ่านบทหนังที่เธอเขียนไว้ และตัวละครในหนังนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้เธอเดินหน้าต่อไป เธอไปคุ้ยขยะเอากระดาษเหลือๆจากในถัง และนำมันมาเขียนบทหนังด้วยลายมือของเธอ เวนดี้เดินต่อมาจนมาถึงที่สถานีรถบัสแห่งหนึ่ง เธอต้องการที่จะซื้อตั๋วไป LA แต่คนขายตั๋วก็บอกว่ารถรอบเร็วสุดก็คือพรุ่งนี้ตอนเช้า เวนดี้ก็ยืนยันว่าเธอนั้นจะรอ คืนนั้นสกอตตี้และออเดย์ก็ได้มาคุยกันว่า ถึงแม้เธอจะรู้สึกกังวลที่เวนดี้นั้นหายตัวไป แต่ใจหนึ่งฉันก็อดประทับใจในตัวเธอไม่ได้ เวนดี้นั้นเคยเป็นสาวที่กลัวไปหมดซะทุกอย่าง แต่ดูเหมือนตอนนี้เธอกล้าที่จะกัดฟันสู้ด้วยตัวของเธอเอง คืนนั้นเวนดี้ก็ต้องอาศัยนอนอยู่ที่หน้าสถานี เมื่อถึงเวลาเช้าเธอก็เดินกลับเข้าไปซื้อตั๋ว แต่เงินที่มีอยู่นั้นไม่พอกับค่าตั๋วโดยสาร เธอพยายามขอร้องคนขายตั๋วให้ลดราคาให้กับเธอ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจและไล่เธอออกไป เวนดี้ออกมานั่งรอรถบัสที่กำลังจะเดินทางต่อ เธอก็หาหนทางที่จะขึ้นรถบัสนี้ไปให้ได้ สุดท้ายรถบัสคันนั้นก็เดินทางมาถึงที่ LA โดยมีเวนดี้นั้นแอบมาอยู่ที่ใต้ท้องรถ เมื่อมาถึงที่ LA เธอก็รีบหาทางที่จะไปที่พาราเมาระหว่างที่เธอกำลังไล่ถามทางคนอยู่นั้น ตอนนั้นก็มีตำรวจสองนายสังเกตเห็นเธอเข้า และได้รู้ว่าเธอก็คือคนเดียวกับที่พวกเขากำลังหาตัว ตำรวจรีบวิ่งลงไปเรียกเวนดี้แต่เธอก็รีบวิ่งหนีไป เธอรีบวิ่งไปแอบที่ตึกตึกหนึ่ง ตอนนั้นสายตรวจทั้งคู่ก็ไล่ตามเธอมา ตำรวจสาวพยายามตะโกนให้เวนดี้ออกมาหาพวกเขา แต่นายตำรวจหนุ่มคนนี้ก็รู้ดีว่าเธอเป็นโรคอะไร และยังสังเกตจากเป้ของเธอว่าเธอเป็นแฟนพันธุ์แท้ Star Trek ตำรวจหนุ่มจึงห้ามคู่หูของเขาไว้ และบอกว่าเธอกำลังทำให้เวนดี้กลัว โชคอย่างดีที่นายตำรวจคนนั้นก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ Star Trek เหมือนกับเธอ เขาจึงพูดภาษาคลิงออนที่เป็นภาษาต่างดาวในหนังเรื่อง Star Trek ในการเกลี้ยกล่อมให้เวนดี้ออกมาหาเขา เวนดี้รู้สึกดีที่นายตำรวจคนนี้พูดภาษาคลิงออนกับเธอ เธอจึงยอมที่จะไปกับเขา เวนดี้ถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจ เธอเล่าบทหนังของเธอให้นายตำรวจแฟรงค์ฟัง เขาก็ได้ชมเธอว่าบทหนังของเธอนั้นมันวิเศษมากๆ ไม่นานนักสกอตตี้และออเดย์ก็ตามมาถึงที่สถานีตำรวจ โชคอย่างดีที่แซมเก็บบทหนังที่ตกไว้ที่โรงพยาบาลมาให้เธอ ตอนนั้นเวนดี้ก็ได้บอกลากับนายตำรวจแฟรงค์โดยที่ดูเหมือนเวนดี้จะเริ่มเปิดใจให้คนอื่นมากขึ้น จากนั้นเวนดี้ก็ขอร้องให้สกอตตี้พาเธอไปที่พาราเมาเมื่อถึงที่นั่นเธอก็ตัดสินใจเดินลุยเดี่ยวเข้าไปส่งบทหนังของเธอ แต่แล้วพอเธอมาถึงที่สถานที่ส่งบทหนัง เธอก็มาเจอกับไอ้พนักงานคนหนึ่งที่มาห้ามเธอไว้ และบอกว่าบทหนังของเธอจะมาส่งแบบนี้ไม่ได้ พวกมันต้องถูกส่งมาทางไปรษณีย์เท่านั้น เราไม่รับการยื่นบทหนังเองแบบนี้ เวนดี้โมโหก็ด่ามันว่ารู้บ้างไหมว่าเขามันเหนื่อยแค่ไหน กว่าจะเขียนบทหนังเสร็จก็อดหลับอดนอนแล้วกว่าจะเดินทางมานี่กูฝ่าฟันอะไรมาบ้างมึงรู้บ้างไหม แต่อีพนักงานคนนั้นก็ไม่สนใจตะโกนเรียกรปภ เวนดี้ก็ถามมึงรู้ไหมกูเป็นใครอีพนักงานก็ขำแล้วบอกฉันไม่รู้จักแกหรอกเวนดี้ก็บอกงั้นนี่เลยแล้วเธอก็เอาบทหนังไปหยอดลงตู้ซะเลยเวนดี้สะใจมากแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาทั้งหมดกลับมาถึงที่สถานีตำรวจและกำลังจะแยกย้ายกันกลับออเดย์ก็บอกว่าเธอภูมิใจในตัวเวนดี้มากเธอบอกว่าจะเอาบทหนังมาส่งแล้วก็ไม่ยอมให้อะไรมาขัดขวางเธอสุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จด้วยตัวของเธอเองหลังจากกลับมาก็ดูเหมือนพัฒนาการของเวนดี้นั้นจะดีขึ้นเธอทำเพลงใส่ซีดีกลับไปคืนให้นีโมถึงแม้การประกวดบทหนังเธอจะไม่ได้รับรางวัลแต่ดูเหมือนออเดย์ก็จะยอมรับในตัวน้องสาวและอยากให้เวนดี้นั้นกลับไปอยู่ที่บ้านสุดท้ายเวนดี้ก็ได้กลับมาถึงที่บ้านและได้เจอกับรูบี้หลานของเธอเป็นครั้งแรกและได้กลับมาอยู่กับครอบครัวของเธออีกครั้งอย่างที่เธอต้องการและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สิ่งที่ผมได้รับจากหนังเรื่องนี้นั้นก็คือสิ่งที่เวนดี้นั้นต้องการไม่ใช่เงินรางวัลหรือการชนะการแข่งขันใดๆแต่เธอต้องการให้ครอบครัวของเธอนั้นเชื่อมั่นในตัวเธอและให้โอกาสให้เธอนั้นได้พิสูจน์ตัวเองสิ่งที่พวกเรานั้นต้องการก็คือใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเราและมองเราในฐานะมนุษย์เท่าเทียมกันและไม่ปฏิบัติกับพวกเราอย่างกับแค่ฝุ่นผงสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Please Stand By ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2017 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.7 คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato อยู่ที่ 56% สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ภูมิสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา